สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็มาหารายได้พิเศษ โดยการวิเคราะห์กราฟนะครับกราฟ แท่งที่เกิดขึ้นนะครับ เขียว ไปชนแนวสีดำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทิ้งไส้ ออเดอร์นี้ก็กดลงนะครับตามวินัย ที่จะเทรดวันนี้นะครับก็คือ2ไม้นะครับชนะหรือแพ้ นะครับ ก็จะเทรดแค่2ไม้นะครับแต่วันนี้เข้าออเดอร์แรกไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับเปิดมาก็ เจอออเดอร์เลยนะครับเขียววิ่งขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนทิ้งไส้ นะครับ บ่งบอกว่ากราฟจะกลับตัวนะครับ ก็เลยกดลงนะครับแต่ก็มีความเสี่ยง เพราะกดได้ราคาไม่ดีนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป ครั้งต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็ดูนะครับ ชนะไปเรียบร้อยนะครับดูไว้เพื่อเป็นความรู้ นะครับท่านที่อยากจะเทรดนะครับหรือว่ามือใหม่ นะครับหัดเทรดกำลังอยากจะเทรดนะครับก็มาดูคลิปนี้ เพื่อเป็น ความรู้นะครับผมไม่แนะนำให้เอาเงินทั้งหมดมาเทรดนะครับกราฟแท่งนี้ ลงมา แล้วนะครับเราไม่รู้ว่าจะมีฟ้าตัดดำหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นฟ้าตัดดำสวยๆนะครับเราก็จะกดเข้าออเดอร์ที่ฟ้าตัดดำนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเข้ามา ชมแล้วนะครับ ดูเพื่อเป็นความรู้นะครับ สงสัยจะไม่ตัดแล้วนะครับ ไม่ตัดแล้วนะครับ ตัดแบบนี้ยัง คลุมเครือนะครับ เขาอาจจะกลับตัวขึ้นได้เพราะว่ายังตัด ไม่เต็มที่นะครับ ตัดไม่เต็มที่ คือตัดยังไม่เป็นกากบาทนะครับ ถ้าเขาจะลงก็ปล่อยเขาลง เราไม่เข้าไปยุ่งนะครับดูคู่อื่นบ้าง ดูคู่อื่นบ้างว่าเป็นอย่างไรคู่นี้ แล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปชนแนวต้าน แต่ทะลุแนวต้านนะครับ เดี๋ยวเรารออาจจะเอาแนวต้านข้างบนเดี๋ยวดูปิดจบแท่งนี้ก่อนนะครับน่าจะปิดจบอย่างไร กดทิ้งไส้ยาวมากนะครับ ทิ้งไส้ยาวมากอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะ ขึ้นหรือเปล่าครับ คู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ พฤติกรรมเขาก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ มีนะครับมีไส้ข้างบน ทะลุขึ้นนะครับ น่าจะ มี reject นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นต่อ reject แล้วขึ้นต่อน่าจะไปขึ้นไปถึงแนวสีชมพูข้างบนนะครับ น่าจะไปขึ้นไปถึงสีชมพูข้างบน ตอนนี้นะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ กราฟวัน OTC อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เห็นไหมครับรอเขาตัดพอเขาไม่ตัด ถ้ากดลงในออเดอร์นี้ ก็จะแพ้นะครับเพราะ เขาไม่ได้ตัดกันแบบ เป็นกากบาทนะครับ ก็เหมือนเดิมๆไปแล้วครับ เขียวขึ้นไปชนแนว แต่รอบนี้จะทะลุหรือเปล่า ดูการปิดจบ ดูการปิดจบจะทะลุหรือเปล่าแต่มีแดงลงมาแล้ว มีแดงลงมาแล้ว พฤติกรรมเดิมๆครับไม่ได้เข้าออเดอร์นี้ ไม่เป็นไรครับลงมายาวแล้ว วันนี้ลงมาแล้วเปิด ที่แนว บนแนวลงมาใต้แนว ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรา เข้าออเดอร์ไม่ทันครับ พฤติกรรมก็เหมือนกันนะครับชนแนวแล้วก็ลง เขียวแล้วก็แดงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเขียวแล้วก็แดง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็หาคู่ต่อไปนะครับคู่นี้ เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้มีการตัดกันเรียบร้อยแต่ เขียวขึ้นไปแล้วครับเหมือนเดิมนะครับ ตัดหลอกๆนะครับ แต่แดงลงมายาวมากเลยนะครับเข้าไม่ทันออเดอร์ ปกติแล้วนะครับถ้าเขียวใหญ่ๆขึ้นไปแล้วไปชนแนวต้าน ทิ้งไส้แบบนี้ ค่อนข้างที่จะ ลงสูงนะครับโอกาสที่จะลง 100% คู่นี้ ปิดนี่ จะกระโดดขึ้นไปเปิดข้างบน เปิดข้างบน ตารางนะครับ ไม่กล้าเข้าออเดอร์ คู่นี้มีการตัด ขาตัดดำเทรนก็เป็นเทรนขาขึ้น แต่ทิ้งไส้บน ก็ยังเล่นไม่ได้นะครับไม่ไหว เดี๋ยวดู เขาจะย่อลงมาดูราคาก่อนครับ โอ้ พอกดแล้วเขาวิ่งลงมาเลยนะครับ วิ่งลงมาเลย แล้วก็ขึ้นไปหยุดที่ราคาเดิมนะครับไม้นี้ ค่อนข้างที่จะ อันตรายแล้วครับ ก็ตามวินัยนะครับถ้าไม้นี้เราแพ้ ครับก็ ต้องหยุด นะครับ ก็ เห็นสัตว์มีรูปแบบชัดเจนนะครับแต่เขาก็ไม่ขึ้นให้นะครับ OTC ส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็ ขายทิ้งไปครับ เขาไม่ชนะแล้วครับก็ตามวินัยนะครับ การฝึก มีวินัยนะครับก็คือ2ไม้ เราก็หยุดนะครับ เพราะวินัยนะครับจะทำให้เรา เทรดได้อย่างสม่ำเสมอนะครับบการบริหารพอร์ตด้วยนะการเทรดนะครับก็ คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนครับก็ชนะ1แพ้1นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้กำไรอะไรนะครับขาดทุนไป 1% นะครับ ขาดทุนไป 1% ก็ ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ